สวัสดีค่ะทุกคน อัปเดตนิดนึงนะคะ บนท้องถนนอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า เพราะว่าเสียงแบบอื้ออึงมากเนาะ อยู่บนมอเตอร์เวย์เนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ บ้านเรายังอยู่ในช่วงของอ่า autumn break กันอยู่เนาะ ก็คือทาง week เนี่ยเราหยุดนะคะ ไม่ต้องไม่ได้ทำงาน แล้วก็เด็กๆก็อยู่บ้านกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็คุณพ่อก็ยังไปทำงานอยู่ แต่เขาก็จะมีวันหยุดอย่างเช่นวันนี้นะคะ คือวันพุธเขาก็ได้หยุดหนึ่งวัน เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นวันที่คุณพ่อหยุด คุณพ่อก็มี plan ให้พวกเราจ้า คุณพ่อเขา offer มาว่าอยู่บ้านก็เหนื่อยเลี้ยงลูกไม่แพ้กัน เพราะฉะนั้นเราออกไป staycation กันดีกว่าจ้า ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะไป อ่าค้างคืนที่โรงแรมในโคเปนเฮเกนเนี่ยนะคะหนึ่งคืน เออไหนๆเราก็มาพักโรงแรมที่มันอยู่ใกล้ๆอควาเรียมแล้วเราก็แบบแวะไปอควาเรียมก่อนแล้วกันและอีกอย่างหนึ่งคือบ้านเราก็มี year card หรือว่าตั๋วรายปีนะคะ ก็เนี่ยกำลังจะไปอควาเรียมกันนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงตามไปดู vlog Staycation กันนะคะ กับครอบครัวเราเนาะ ว้าว ว้าวตัวใหญ่มากโนอา ตาม August กับโนอาไปเลยนะครับ เราอยู่ใน rainforest ชุด August นี่เข้าบรรยากาศมากเลย <laughs> เออลูก ไหนครับ เราเห็นอะไรไหมครับ กำลังมองหากบนะคะ ตรงนี้เป็นโซนน้องกบ ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้อะครับลูก โอ้ my god ฮะ ฝนตกหัวเปียกเลย เรากลับเข้ามาในรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงแรมกันแล้ว <laughs> ขามามากับ August ค่ะกับ ไปกับพี่ Noah นะคะไป ไปโรงแรมมาลูก Staycation ของเรามาถึงแล้วนะคะ Scandic Copenhagen Strand Park อย่าเข้าไปเลยลูก เข้าไปเลย ป๊าป๊านำไปก่อนนะคะ เพราะว่าจะไปถามเรื่องที่จอดรถเนาะ ว้าว สวยจังเลย อืม น้ำนำ อันนี้ของมามี่
Jeg skal også bruge sådan en del sammen med.
<laughs>
Ja.
อืม
Og jeg med det samme som mig, B M.
<laughs> ได้ครับ ชิมของมามี่เหรอครับลูก อืมเป็นไงบ้าง เป็นกุ อ๋อขอบคุณครับมามี่ไม่เอาลูกมันไม่เอาน้องทำไหนลูกเขาให้อะไรเรามาด้วย
Ja.
อะลูก
Undskyld, men jeg har allerede åbnet.
ไม่เป็นไรเปิดได้เลยลูก อ๋อ นี่เขาให้ Noah มาเหรอลูกอ๋อที่ reception เหรอครับลูก
Øj, se lige det her.
นายได้อะไรลูก <gasps> โอ้พี่โนอากับ น้องได้อ๋อได้รถเหรอลูกเห
Nu det er det bløde.
รอ
Gud, det er det samme.
ถึงแล้ว Hvad er det nummer คะ tolv nul en der tolv nul en หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง เข้ามาถึงก็มีที่วางแบบกระเป๋านิดนึงเนาะเก๋มากนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เป็น ที่วางที่แขวนเสื้อเนาะ เข้ามา ไหนฟ้าให้ดูอะไร อุ้ยมีขนมให้ด้วยลูก นี่นะคะเป็นห้องแบบ อริสวีท ห้อง suite master suite นะคะ เข้ามาก็จะเป็นแบบมุมโต๊ะทำงาน มีทีวี มีโซฟา <laughs> แล้วก็มีโคมไฟฝาชีนะคะ โอ้ยดูวิวอันนี้ วิวอันนี้ ทุกคน วิวทะเล สวยมากเลย กระจกใหญ่มาก แล้วก็เป็นมุมแบบ มุมเครื่องทำกาแฟนะคะ วางของตู้ใดๆ แล้วก็มีเตียงเด็กให้ด้วยนะคะ โอ้ยสวยงามปะ ไปดูห้องนอนกันนะคะ เข้ามาทางนี้ก็เป็นห้องนอน ว้าว เตียงใหญ่มาก <laughs> น้องขึ้นได้ไหมคะลูก วิวตรงห้องเรานะคะ ที่เห็นเลยตรงนี้เป็นอควาเรียมที่เราเพิ่งไปมาเมื่อกี้เนาะ อควาเรียมก็มีความแบบดีไซน์ใดๆเนาะ สวยงามมาก คนค่ะอัปเดตนิดนึงเนาะก็ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะแม่ต้อมลงมานั่งรอที่ล็อบบี้นะคะพอดีว่าสั่งแบบ take away ซูชิมาทานกันที่ห้องนะคะก็คือเราไม่รู้มาก่อนอะเนาะว่าแขกเขาจะเยอะแล้วก็ห้องอาหารเขาจะเต็มอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูว่าใช่ซูชิของเราเดินเพิ่งเดินผ่านไปหรือเปล่าโอเคคือเราไม่รู้ว่าห้องอาหารเขาจะเต็มหรืออะไรเงี้ยนะคะคือเราไม่ได้ book โต๊ะห้องอาหารของที่โรงแรมเอาไว้ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ได้กะว่าจะออกไปทานข้างนอกหรืออะไรอยู่แล้วเรากะว่าเราอาจจะแบบสั่ง room service ซึ่งมันก็ไม่มี room service แล้วก็โอเคถ้าไม่มีอย่างนั้นเราก็อยากจะมาทานที่ห้องอาหารของโรงแรมแต่ว่าแบบมันก็เต็มอะเนาะคือมันจะมีอยู่สองสามห้องอาหารก็เต็มหมดเลย คือจะมีอีกทีหนึ่งคือบาร์ซึ่งเปิดตอนแบบสามทุ่มไปแล้วอะไรเงี้ยก็โอเคไม่เป็นไรเราก็สั่งแบบ take away มาทานนะคะเป็นซูชิอะเนาะอย่างที่บอกไปก็ตอนนี้เราก็รออาหารนะคะก็เดี๋ยวยังไง Staycation ก็คือแบบเปลี่ยนที่นอนนั่นแหละเด็กๆก็คือ happy เนาะเขาก็ขนของเล่นมาจากบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นกันบนห้องนะคะช่วงแบบบ่ายๆที่เรามาถึงอะไรเงี้ยจนถึงตอนนี้ก็ยังโอเคกันนะคะไม่งอแงก็ยัง happy แบบห้องของเราก็จะเป็นห้อง sea view ที่มีวิวแบบดูไปในทะเลอะไรเงี้ยเด็กๆก็ enjoy กันอะนะคะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ถ่ายซูชิถ่ายอะไรให้ดูอีกหรือเปล่าถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทาน breakfast กันนะจ๊ะ Good morning นะคะเช้าวันพฤหัสแล้วนะคะ
Mor.
ครับ
Mor godt se gurlegris.
น้องอยากดูกัวลิกริสเหรอครับลูก
Ja.
<laughs> กัวลิกริสมันยังไม่มาที่
Jeg kan se gurlegris.
ที่โรงแรมมันไม่มีมันเปิดไม่ได้มันเลือกไม่ได้ลูกอืมตอนนี้นะคะเรากำลังจะรอไปทานอาหารเช้านะคะเราจองเวลาทานอาหารเช้าไว้ตอนแปดโมงเช้านะคะแต่เช้าเลยที่ต้องจองเวลาทานอาหารเช้าเพราะว่า <coughs> แขกเยอะมากนะคะถ้าเราไปแบบไปทานเวลาใกล้ๆกันรวมๆกันกับแขกคนอื่นก็คือมันจะแบบเออไม่มีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวเชฟตัวเชฟตัวเชฟ <laughs> น้องน้องหิวยังน้องจะไปกินอะไรกินเบเบคอนไหมน้องชอบเบคอนหรือว่า
Der.
egg หืม
Begge og æg og
เบคอนเหรอ egg ด้วย
rør æg.
เออ egg แล้วอะไรอีกอะแพนเค้กได้ไหม
Lad røg.
อืม
Og pandekager.
แพนเค้กด้วย โอเค
Vaffel.
วาฟเฟิลด้วย โอเค
Ja.
อะไรอีก
Og køberen. Ja.
โอ้โห คือบ้านโอ้โห meatball ด้วยเหรอ โอ้โห อาหารเช้า โอ้โห อ่ะ ก็ยังพูดไม่จบสักที
Mor rykker der lige.
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อ้าพี่ Noah มาแล้ว โอ้ยวุ่นวายมาก ป่ะแปดโมงแล้วป่ะ ไปทานอาหารเช้ากันดีกว่า ดูฟินดูน้องดิ
Hoppa!
<laughs> โอเค
Hoppa!
ไปกินอาหารเช้าว้ายเสียงดัง
Hoppa!
Nu vi.
Breakfast.
Må du hoppe hoppe på den? Nej.
Nej, ikke her, nej.
Men lad mig godt gøre det her.
But first coffee นะคะ ก็เป็น
Mor her.
โอ้ข้าวสักของมามีลูกเด็กๆ ทานกันแล้ว โต๊ะของเราเนาะ private มากอยู่อยู่ในสุ่ม <laughs>
Mor er der.
ไหนลูก อืมเก่งมาก
Det hedder, øh, det hedder et kvarter. Du må kun låne det et kvarter. Mor, hvor meget er et kvarter lang tid?
Yeah.
Mor.
กลับมาจากมื้อเช้าแล้วนะคะ
Det var dig, der vandt. Ja.
ก
Det sagde mor i hvert fald.
็ อากาศ แย่มากเลยแบบฝนตกมากเลยเนาะเราก็ไม่ได้รีบไปไหนนะคะ
Prøv, prøv du lige spring dig.
เดี๋ยวรอตอน สิบเอ็ดโมงเช็คเอาท์แล้วก็เด็กๆว่าจะไปดูอะควาเรียมกันอีกรอบหนึ่งนะคะอะควาเรียมก็อยู่ข้างๆโรงแรมเรานี่แหละเนาะ
Og sprangede dig.
ก็หลังจากนั้นไม่มี plan อะไรไม่แน่ใจว่าจะแวะไปทานมื้อกลางวัน
Nu skal jeg også springe.
พอดีมีเพื่อนแบบเข้ามาทานมื้อกลางวันในโคเปนพอดีเราไม่รู้ว่าเราจะไปแจมด้วยหรือเปล่าก็ต้องดูว่าแบบเด็กๆอารมณ์ไหนอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วคิดว่าไม่น่าจะมีแบบอะไรอัปเดตแล้วเกี่ยวกับการ staycation ครั้งนี้นะคะ ก็คือชิลแบบสุดๆ
Mor, jeg løber væk fra væk fra. Husk nu, vi vil bare lege. Mor,
ไปครับลูก
det,
check out
det jeg Jeg kan det og det lidt. Wow, et høbøs. Mor, kan du huske at koge det til bøse?
<laughs>
Et høbøs. Et høbøs.
อ่ะกดลิฟต์เลยลูก